แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาค่ะ ไม่ใช่ flight เขาเรียก schedule ของแป้นใช่ไหมคะก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 โมงกว่านะคะ ระหว่างที่รอเดี๋ยวเรา ไปดูในร้านสะดวกซื้อดีกว่าค่ะว่าที่คุนหมิงนะคะ ในร้านสะดวกซื้อมีอะไรให้เราเลือกกินกันบ้างค่ะตามกันไปเลยค่ะ นี่เนาะ ร้านสะดวกซื้อค่ะ ของเยอะมาก หลักๆก็จะเป็นพวกเครื่องดื่มนะคะ soft drink ต่างๆนะคะ หน้าตา soft drink ของที่นี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์นมต่างๆนะคะยาคงยาคู เนาะ นี่นะคะ แล้วก็ ขนมปังค่ะ สามารถเลือกซื้อไปทานบนรถได้นะคะก็จะเป็นพวกของแห้งอะค่ะมาม่าต่างๆเนาะ มาม่าจีน ข้าวค่ะข้าวที่ใช้ความร้อนในการอุ่นนะคะใส่น้ำลงไปปุ๊บก็สามารถมีควันขึ้นมาอุ่นกินในรถได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นกาแฟนะคะกาแฟหยุนนานค่ะ เดี๋ยว ใช่ค่ะกาแฟเนาะ แพ็กเกจจิ้งของเขาดูน่ารักมากเลยค่ะเป็นกระป๋องนะคะกาแฟค่ะ โอเค อ่ะดูรอบๆเนาะ ใครที่ชอบหม่าล่าต้องมาโซนนี้ค่ะหม่าล่าโซนหม่าล่าต่างๆเนาะ นี่นะคะ โอเค พวกเนื้อแห้งต่างๆนะคะอันนี้จะเป็น คากิค่ะคากิ ไข่นกกระทาก็มีนะไข่นกกระทาจ้ะ นี่ เด็ดสุด ใครมาเมืองจีนต้องกินอันนี้เลยเนาะจะเป็นแบบเหมือนตีนไก่อะค่ะตีนไก่แล้วเขาเอาไป ใส่น้ำส้มสายชูประมาณนั้นเนาะ อร่อยมากนะ สำหรับคนที่ชอบกินตีน อร่อยจริงๆค่ะแนะนำนะ นี่ น่องไก่จ้ะ มาเป็นน่องๆเลยนะคะ เพื่อนๆคะเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะคะแป้นตกรถไฟแล้วค่ะ ตกรถไฟแล้วนะคะดูเวลาผิดค่ะเมื่อกี้ตอนที่พาเพื่อนๆไปดูซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะเขาก็แบบว่ารถออกไปแล้วดูผิดใครที่มาแล้วจะต้องเช็คเวลาให้ดีนะคะว่าออกกี่โมง